สวัสดีพี่น้อง FC ของดีเจเป็ดน้อยอารมณ์ดี มื้อนี้มาที่กกโพธิ์คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็แวะเวียนเข้ามาหาสิ่งดีๆ มาไหว้พระแหน่ ไปเที่ยวแม่น้ำโขงแหน่ เที่ยวหั้นเที่ยวนี่พี่น้องเอ้ย ก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิป ก็มา
มีแต่ 67 เด้อ
อาจารย์เอกคือเก่า มื้อนี้ก็มาพ้ออาจารย์เอกแล้วก็สิมีเรื่องราวถามเพิ่นเด้ ถามอาจารย์เอกว่า อยากให้ลาวเว้านิทานปรัมปราให้พี่น้องฟัง นอกจากเว้าให้ผมฟังแล้ว ผมก็ยังเว้าให้พี่น้องฟังต่ออีกเด้นี่ ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเลยเบิ่งกันพี่น้อง เอา บัดนี้มาพ้อกับอาจารย์เอกครับ สวัสดีครับอาจารย์เอกครับ เขาว่าอาจารย์เอกเนี่ย เป็นคนมีนิทานหลายแม่นบ่
โอ้ ก็พอได้ฟังอยู่
มื้อนี้อาจารย์เอกสิมีหยังฝากแฟนคลับของรายการดีเจเป็ดน้อยอารมณ์ดี
คิดได้เว้ย
คิดแบบใด
คิดได้เรื่องหนึ่ง
เรื่องใด เรื่องเดียวน่ะ
มื้อนี้สิเอาให้เรื่องหนึ่ง โอ้ เอาไปเป็นการบ้านซะก่อน
เอาเรื่องเดียว เอาว่ามา มีเรื่องหยังอาจารย์
ลูก
ลูก
มีสองชนิด
เอ้า มีสองชนิดอีก
แม่น ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายที่คุณมีลูกอยู่นั่น
ต่างกัน
มีสองอย่าง
เออ
บ่เชื่อลองพิจารณาตั้งแต่มื้อเพิ่นเกิดฮอดมื้อเพิ่นเรียนจบ
เพิ่นใหญ่แล้ว
เออ สังเกตไปเลยแล้วก็เก็บรายละเอียดให้ดีๆ ว่ามีอยู่สองประเภท คือผู้มาทวงหนี้
โอ้ แตกต่างกันไป
กับผู้มาใช้หนี้
โอ้โห
บ่มีสิ่งอื่นใดเลย นี่ไปวิเคราะห์เบิ่งแล้วว่าโลกุตระนั่นสอนเอาไว้ว่า ลูกมาทวงหนี้และมาใช้หนี้
มาทวงนำแม่
ทวงนำเบิดทั้งครอบครัวแหละ ทั้งพ่อเจ้าแม่เจ้า
ทั้งพ่อทั้งแม่มาทวงหนี้
อธิบายความ
เออ
ในเมื่อเธอมีลูก เธอให้ความรักไหม
เออ
เอ็นดู ฟูมฟักไหม
เออ
ซักผ้าขี้ตีผ้าเยี่ยวให้ ถือว่าเขาเป็นลูกเด้
ฮักลูก
ให้เอื้ออาทรให้รัก
ฮักลูกหลาย
แล้วถ้าเข้าไปลึกๆ แล้วว่า ปางก่อน ชาติปางก่อน
เออ
เราน่าจะมีกรรมต่อกัน
มีบุพกรรมต่อกัน
เออ แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดมาไม่รู้
มาพ้อกันอีก
แล้วก็มาพบกันในฐานะพ่อลูกหรือแม่กับลูก
เออ จะได้มาเกิดนำกัน
พอมาเกิดแล้วนี่ ถ้าหากว่าพ่อกับแม่เธอนี่ ไปติดหนี้ลูกคนนั้นน่ะ ปางก่อน เขาจะทวงสุดคณานับเลยนะ
ทวงบ่เซา
บ่เซา
โอ้ย
แม่ มานี่ หรือว่า โอ๊ย ตัวฮ้อนแล้ว พาลูกไปหาหมอ
เออ
ก็ต้องจกเงินจากกระเป๋าเจ้าจ่ายค่าหมอ
จ่ายค่าหมออีก
เพื่อลูกจะได้หายแบบ คุณรู้ไหม ลูกนั่นแหละคือตัวมาทวงหนี้
แม่นแล้ว
ในขณะเดียวกัน ผู้มาใช้หนี้ก็มีได้บ่ อย่าปิดใจนะ เข้าไปลึกๆ เลยเรื่องธรรมะนั่น เรื่องบาปบุญคุณโทษ ศึกษาโดยละเอียด ผู้มาใช้หนี้ก็คือ ตลอดระยะการเลี้ยงดูจนกระทั่งเขาเดินเหินได้เอง จะป่วยน้อยที่สุด จะเสียเงินเพราะเด็กคนนี้น้อยที่สุด มาเปรียบเทียบกับคนถัดไปนี่ ถ้ามีลูกสองคนนะ
ครับผม
เอ๊ะ ทำไมไอ้คนนั้นป่วยบ่อยจังเลย ไอ้คนนี้ทำไม 3 วันดี 4 วันไข้ แต่ลูกคนนี้สบายเด้ อีพ่ออีแม่เอ้ย บ่ได้ค่อยได้เสียเงินย้อนมันจักเทื่อ คือเขาติดหนี้เรา เขาตามมาใช้หนี้เรา
ตามหนี้
ครับ เพราะว่าจะกลับมาเกิดชาตินี้เพิ่นว่าลูกแม่นบ่
ครับผม
ชาติปางก่อนอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ อาจจะเป็นญาติโกแล้วก็เป็นโห
โหติกา
เอ๊ะ ทำไมต้องใส่คำนี้
มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ อาจารย์เอกมโนรมย์เราก็ เอา มีอาจารย์มีหยังอีก
ก็คอมเมนต์เอาไว้ว่าสิ่งที่พูดไปนั้นให้ไปค้นหาเองเด้อ บ่แม่นสิสำเร็จจากวาจาของอาจารย์เอกเด้
ครับ
ท่านต้องเอาคำนี้ไปค้นหาดูให้ดีในครอบครัวของท่านนั่นแหละ
ครับ เดี๋ยวต่อไปสิให้อาจารย์เอกเว้าในเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะแน่ แล้วก็มีสาระ
ยังมีเรื่องพรหมวิหารสี่
พรหมวิหารสี่ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันนะครับ
คลิปต่อไป ได้เจอพรหมวิหารสี่แน่นอน
พรหมวิหารสี่ครับ คลิปนี้โชคดีมีสุข สวัสดีครับ